Oad_yasothon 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 Oad_yasothon
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม Oad_yasothon นะครับ มาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ ของตราปีศาจนะครับ ปราบหญ้าร้ายตายเกลี้ยงนานะครับ ชุดเด็ดขาดพลังสามใหม่ล่าสุดของตราปีศาจนะครับ เรามาดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่อยู่ข้างในนะครับอ่านะครับ ข้างในจะมีสารอยู่ทั้งหมดอ่าสามตัวนะครับหนึ่งคือเรดิโอนะครับอ่านะครับ ตัวนี้เป็น ยาที่ชื่อสารชื่อฟิน็อกซูแลมนะครับ อ่านะครับในตัวแรกนะครับ แล้วส่วนตัวที่สองเป็นสารไตรโคเพอร์นะครับนี่สารไตรโคเพอร์นี่ขนาดอ่าประมาณร้อยซีซีมั้งเนี่ยนะครับ อ่าร้อยซีซีส่วนตัวนี้น่าจะห้าร้อยนะครับอ่ามีสองตัวแล้วนะครับ ข้างในยังมีอีกตัวหนึ่งครับนี่ตัวนี้นะครับ อ่า นิวฟอปอ่าสารไซฮาโรฟอปนะครับ ทั้งหมดสามตัวสามพลังนะครับ ร่วมมือแรงแข็งขันในการกำจัดหญ้าในนาข้าว ถือว่าสุดยอดมั่งนะครับอ่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับ มีปัญหาเรื่องหญ้าในนาข้าวนะครับ ก็ใช้ชุดเด็ดขาดของตราปีศาจพลังสามใหม่ล่าสุดครับ อ่าถามว่าแล้วการใช้ใช้ทำยังไงนะครับอ่านี่นะครับเขามีวิธีการใช้บอกอยู่ข้างหลังชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นหม้อเครื่องควรผสมยังไงนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นถังสองร้อยลิตรควรผสมยังไงนะครับเขาจะมีการบอกที่ชัดเจน ส่วนโดรนคำนวณ แต่ถ้าเป็นผมเองผมให้คำนวณต่อพื้นที่อย่างเดียว หลักๆเลยนะครับคำนวณต่อพื้นที่เลย ชุดหนึ่งนี่ได้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ไร่ ชุดเด็ดขาดพลังสามปราบหญ้าร้ายตายเกลี้ยงนานะครับ ชุดหนึ่งได้อยู่สามไร่ถึงสี่ไร่ บางทีข้าวทางภาคเหนือทางภาคอีสาน หรือว่าทางภาคใต้ของเราเนี่ยเป็นข้าวนาหว่านแห้ง ข้าวน่ะดูไม่สูงหญ้าดูเหมือนไม่โตมากนะครับ แต่มันแก่เขาเรียกว่าแก่แดดแก่ลมนะครับ อยู่มานานหลายปีนะครับอ่าอยู่มานานหลายปีนะครับ บางอันเนี่ยโอ้โหแตกอยู่กอเดิมนั่นแหละแตกแล้วแตกอีกนะครับ อยู่ฆ่าไม่ตายสักทีต้องให้นึกถึงชุดเด็ดขาดนะครับ แต่สำหรับนาหว่านแห้งเราหว่านไปแล้วเนี่ยประมาณสัก สอง สองเดือนบางทีหญ้ายังไม่โตข้าวยังไม่ได้โตมากเลยหรือเดือนกว่าๆอะไรเงี้ยครับแต่หญ้าเขาเรียกว่าแก่แดดแก่ลมแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับฝากด้วยปราบหญ้าร้ายตายเกลี้ยงนา ชุดเด็ดขาดพลังสามใหม่ล่าสุดผลิตภัณฑ์ดีๆของบริษัทตราปีศาจนะครับ ฝากไว้ด้วย สนใจสอบถามข้อมูลนะครับ โทรมาที่ อ่าเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับ ผม Oad_yasothon รับสายพร้อมอธิบายรายละเอียดการใช้ยาให้ท่านสบายใจได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ โทรมาเลยครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ หก แปด สอง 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 ผม Oad_yasothon พร้อมอธิบายสรรพคุณให้ท่านจะได้เข้าใจในการใช้นะครับ ปราบหญ้าร้ายตายเกลี้ยงนาชุดเด็ดขาดพลังสาม หนึ่งชุดใช้ได้ สามถึงสี่ ไร่ ฝากไว้ด้วยนะครับ